หาทางกลับบ้านคือต้องหายังไงอะแล้วกูต้องไปไหนอะแม็กต้องไปไหนอะ แล้วผีมันจะออกมาตอนไหนอะมีผีปะใครสวดมนต์อะเดี๋ยวกูเอเมนใส่เลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่กุญแจ เราต้องหาทางกลับบ้าน นี่ไม่ใช่บ้านมันเหรอ
ใช่ไม่ใช่
ฮะ คุณ
เตือนเร็วจังวะ
ไปไหนแล้ววะ
เกิดมาจับแกะ อะไรอะ มึงใครอะ
เจอตัวสักที คุณครับ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
น่ะกูตายห่าเลยอ๋อกู
กลับมาเริ่มใหม่ไง
โอ้ไม่ได้ไปต่างโลกแต่กูมาเริ่มใหม่กูจะบ้าเหี้ย
เจอตัวสักที คุณครับ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
เฮ้ยแม็กมันทะลุกำแพงได้ไงอะแล้วกูต้องไปไหนต่ออะ อันแน่ อะไรอะ กูไปดีกว่าเหี้ย F F เออ กูไม่รู้กูไม่หันกูไม่รู้กูไม่หัน เฮ้ยนี่ไง
เงยดูเงยดู เงยดูเงยดู
แฮ่ เย้เคแม่งมีตุ๊กตาบาร์บี้ให้เล่นด้วย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มึงใครอะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูว่าแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยทำไมมึงมีตู้ให้กูแบบนี้กูว่าแม่งไม่ใช่ละ แล้วแน่กูว่าแม่งโผล่มา เฮ้ย อีดอกนี่ มึงอย่านะไอ้สัตว์ เหมือนมึงรู้อะมึงรู้ได้ไงวะโอ้เหี้ยกูนึกมึงจะรู้ไอ้ควายโอ้โหโคตรโง่อะ อ๋อแสดงว่านี่ด่านเบื้องต้นง่ายๆ
เมืองตรง เมืองตรง
ว่าเป็นคงจริงไง เฮ้ยกูกลัวกูไปดีกว่าไอ้เหี้ยกูแอบก่อนไม่รู้กูกลัวหมดอะแม่งเอ้ยกูว่ากูเจอฟิลแล้วว่ะ แม่งกูได้ฟิลแล้วกูได้ฟิลแล้ว โคตรแม่มึงโคตรแม่มึง กูว่าแม่งออกจากรอยนี้
เซ็นเซอร์ยับบอกเลย
วิบ้านตุ๊กตา
อย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
ไม่กูไม่โทรมึงใครอ่ะกูไม่รู้จัก ถ้าผีจำแกใส่กูนะไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลย แม่งเอ้ยแม่งกูไม่กล้าไปเลยเหี้ย กุญแจมองซ้ายเหี้ยกูมองแล้วเนี่ยมีครัวอะไรอ่ะไม่มีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออกูปิดเอง
ลองนับลองนับ
1 2 3 4 5
อืม
5 1 2 3 4 5 6 7 8 8 5 8 1 2 3 4 5 6 5 8 6ทดลองเปิด
ดี เย
นี่กูโคตรเก่งอ่ะเย็ดเค
้
โอ้ยเฮียกูน่าจะเจอ ไม่เจอใช่ไหม
โอ้ยสมิงโก้
สมิงโก้เฮียไม่มีปัญญาอ่อนสมิงโก้หรือจะเจอสมิงเก้งกู อะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อพัดลมกูจะกลับมาเดี๋ยวมึงไอ้ควายกูไม่ได้เอาอะไรไป ฮะ
ไม่ต้องย่อหรอก
ก็อยากย่อ
กด E สิ
มันก็อยากลองย่ออ่ะ
ไม่ได้อะไม่
โอ้ยเฮีย What the fuck กูไม่ชอบทางยาว
เข้าน้ำดูเข้าน้ำดู ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ย
ไปหาของในห้องน้ำอ่ะ
หาเหี้ยมึงให้กูหาของหาผีไอ้เหี้ยกูก้มหน้าเข้าอ่ะ โอเคไม่มีก็ไม่มีวะ แล้วไปไอ้ควาย ให้กูหาอะไรอ่ะกูก้มหน้าหาแป๊บนึง ไม่มี แม่งเอ้ย
อะไรอะ
เอาใหม่ดิ อ๋อโอ
อ๋อ
เคสงสัยเมื่อกี้ตาฝาด มันมีลูกกันปะเนี่ยครอบครัวมันมีลูกไหม
ไม่มีอันนี้คือบ้านของตัวละครเรา
อ๋อไม่มีลูกใช่ไหมแสดงว่ากูไม่ต้องกลัวผีเด็กไม่ต้องกลัวผีเด็กใช่ไหมแล้วไปผีเด็กแม่งมันน่ากลัวกว่าไง ไม่มีผีเด็กจริงนะทำไมมีบอลวะทำไมมันไม่มีผีเด็กใช่ปะถามย้ำอีก ไม่มีผีเด็กจริงนะทำไมมีบอลวะไม่มีผีเด็กก็แล้วไปเพราะมันน่ากลัว
เออ
โทรทำเหี้ยอะไรล่ะ กูไม่รับ
ที่เหลือก็เล่นเอาแล้วกัน
เหี้ยเนี่ยสมิงโก้เหรอ ดวงดาวใดเรา
แม็ก อะไร
เมื่อกี้โคตรว้าวอ่ะหนังสือแม่งลอยได้
จริงเหรอ
ชีวิตโคตรเฟี้ยวเลย ชีวิตทำได้ไงวะ เฮ้ยแม็กน้ำมันไหล
น้ำเดินเหรอ
น้ำเดินเลย เชี่ย หนูอ้วนยอดนักแรปว่างจากหน่อยบนะ ช่วยโทรหาหน่อยเด้อ
ยังอยากฟังเสียงไหมไทย